ที่ยืนอยู่บริเวณด้านข้างด้านขวามือ
กราบนมัสการนะครับผมท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับผมบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเข้ากราบนมัสการนะคะท่านเจ้าคณะจังหวัดนะคะฝั่งธรรมยุทธ์ค่ะ
ได้อย่าโผล่นะ พอละไปละ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าไปเลย
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ปวงข้าพุทธเจ้าต่างมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และพร้อมเพรียงร่วมใจกันมาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เก็บขยะชายฝั่งพัฒนาแหล่งน้ำร่วมกันทำความดีโดยเสด็จพระราชกุศลพร้อมทั้งตระหนักตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบไป ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอภิบาลคุ้มครองให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทรงพระเกษมสำราญพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายและเหล่าประสบนิกรชาวไทยตราบจีรัติกาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มือลง
บรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันมุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสานต่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาราษฎร์ในด้านต่างๆรวมทั้งด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พระราชทานแนวทางเพื่อแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครอบคลุมทั้งด้านดินน้ำป่าผ่านโครงการและกิจกรรมมากมายอาทิ 1. การดำเนินงานผ่านโครงการพระราชดำริทั้ง 4,000 กว่าโครงการครอบคลุมทุกด้านที่รวมถึงด้านสิ่งแวดล้อมการพัฒนาแม่น้ำลำคลองแหล่งน้ำต่างๆที่เสื่อมโทรมเช่นการพัฒนาคลองเปรมประชากรการพัฒนาคลองแม่ข่าซึ่งถือเป็นต้นแบบการพัฒนาคูคลองทั่วประเทศส่งต่อยอดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและประยุกต์สู่โคกหนองนาโดยพระราชทานพื้นที่ณบริเวณตำหนักเรือนต้นพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิตและเสด็จไปทรงขุดดินเพื่อทรงริเริ่มโคกหนองนาด้วยพระองค์เองพร้อมพระราชธิดาและพระราชโอรสและอาจกล่าวได้ว่าโคกหนองนาเป็นอารยเกษตรที่ประยุกต์มาจากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับผู้ด้อยโอกาสเช่นผู้ต้องราชทัณฑ์ได้พระราชทานความช่วยเหลือผ่านโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โดยทรงช่วยเหลือในมิติสุขภาพที่ครอบคลุมเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมเช่นการบำบัดน้ำเสียของเรือนจำเพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนภายนอกเป็นต้น พณท่านเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีได้น้อมนำแนวทางพระราชทานมาสู่การปฏิบัติโดยประกาศเป็นนโยบายรัฐบาลซึ่งเน้นคุณภาพชีวิตของคนไทยด้านสิ่งแวดล้อมที่สะอาดแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมและมลภาวะคืนสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนไทย
เรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับกระทรวงธรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมโครงการร่วมใจรัก รักแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นเพื่อร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากกิจกรรมเปิดตัวโครงการที่มีขึ้นร่วมกันในวันนี้แล้วกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังได้จัดเตรียมเพาะกล้าไม้จำนวน 7,200,000 กล้าสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนนำไปปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนและขยายผลการจัดกิจกรรมนับจากวันนี้ต่อเนื่องไปตลอดทั้งปีนอกจากความร่วมมือระหว่าง3กระทรวงคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน ทุกหมู่เหล่าทุกภาคส่วนทั่วประเทศได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ให้คงอยู่ อย่างยั่งยืนและเป็นการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยพร้อมเพรียงกันในโอกาสปีมหามงคลยิ่งนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านมากล่าวถึงความร่วมมือในโครงการค่ะ
กราบเรียนท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านปลัดกระทรวงยุติธรรม ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้มาร่วมโครงการ ร่วมใจรักร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 กับทุกท่านในวันนี้ ในนามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความยินดีที่จะสนับสนุน การดำเนินการตามโครงการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จะต้องดำเนินการให้สมพระเกียรติทุกประการ โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบายเกี่ยวกับ การพัฒนาสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลยิ่งนี้ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาคีและร่วมมือกันอย่างจริงจังในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมและ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขาดแคลนน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำภาคการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย ขอบคุณครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
กับเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลัดกระทรวงเกษตร ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของจังหวัดนครราชสีมา และก็จังหวัดใกล้เคียง ตลอดจนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่และผู้ที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงยุติธรรมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ และขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งทุกภาคส่วนที่เข้ามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นการแสดงพลังของหน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาชน กราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดงานและประกอบเปิดกิจกรรมในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อธิบดี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้ต้องราชทัณฑ์ผู้ถูกควบคุมการประพฤติ เด็กและเยาวชนที่กระทำผิด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ หรือ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง รัฐบาลจึงเห็นสมควรดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ โดยมอบหมายให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐดำเนินมาตรการรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะต่างๆ ในความรับผิดชอบให้ทั่วถึงและต่อเนื่อง และมอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำผู้ที่ก้าวพลาด ที่กระทรวงยุติธรรมพิจารณาคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ตามความเหมาะสม อาทิการปลูกป่า การขุดลอกคูคลอง การลอกท่อระบายน้ำ เก็บขยะพื้นที่ชายฝั่งทะเล โดยมุ่งหวังให้กลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์และผู้ก้าวพลาดที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ได้แสดงพลังในการทำความดี ในลักษณะที่เป็นงานบริการสาธารณะ เพื่อชดเชยความเสียหายที่เคยกระทำ กลับคืนสู่สังคม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้นำพลังของผู้ที่ก้าวพลาด ร่วมทำความดีด้วยการรักษาฟื้นฟู และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งมีกระทรวงมหาดไทยมาสนับสนุนการจัดกิจกรรม ต่างๆ ภายใต้โครงการร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งวันนี้ถือเป็นการคิกออฟโครงการและทำพร้อมกันทั่วประเทศ นอกจากการดำเนินกิจกรรมข้างต้นแล้ว ยังได้มีการต่อยอดโดยจะมีการอบรมให้ความรู้กับผู้ที่ก้าวพลาดที่กระทรวงยุติธรรมดูแลในเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการสร้างเรือนจำหรือหน่วยงานยุติธรรมสีเขียว Green Justice เพิ่มเติมถือเป็นการสร้าง สีเขียว ทั้งกายภาพและมิติความคิดและจิตใจ ซึ่งขอชื่นชมมาณที่นี้และขอให้ดำเนินกิจกรรมนี้ตลอดไป ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมไปถึงผู้ต้องราชทัณฑ์ผู้ถูกคุมความประพฤติเด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาดทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมณสถานที่แห่งนี้และทั่วประเทศ ที่ร่วมใจร่วมพลังกันทำกิจกรรมอันมีคุณูปการต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และขอให้ดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม โดยพร้อมเพรียงกันขอบคุณครับ
หนึ่งนะคะเราจะมีกิมมิคนะคะในการเปิดกิจกรรมนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะคะเป็นการส่งสัญญาณเติมพื้นที่สีเขียวไปทั่วแผ่นดินนะคะโดยเราจะมีกระบอกไม้ไผ่ให้ร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดนี้เพื่อส่งสัญญาณไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศถอยหลังนะคะก่อนที่ตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะด้านล่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมกันนะคะ5 ค่ะนี่คือพิธีเปิดของเรานะคะกิจกรรมร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
5
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะถือว่าเป็นการดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
รับการยกย่องนะครับแล้วก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดเล็กประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะทุกๆท่านนะคะก็จะได้รับการอบรมเพื่อให้ความรู้นะคะเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในพื้นที่ด้วยนะคะองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับผมและนอกจากนั้นยังเป็นบุคคลจิตอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ3กระทรวงด้วยกันนะครับผมที่ได้รับมอบใบประกาศยกย่องคนต้นแบบในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ละสามารถน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้นะคะซึ่งทั้งทุกท่านที่ขึ้นมารับมอบใบประกาศจากนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนี้ถ่ายทอดให้กับทุกๆคนนะคะรวมไปถึงทำให้การดูแลตัวเองการพึ่งพาตัวเองนั้นสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้นั้นสามารถประยุกต์ใช้ได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้ได้ในทุกพื้นที่นะเพิ่มนะครับผมพื้นที่สีเขียวไปในพื้นที่ของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือบุคคลต้นแบบทุกๆท่านนะคะ
ครับผมท่านผู้บริหารทั้ง4ท่าน
เป็นของที่ระลึกนะคะเป็นภาพเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
เป็นภาพที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผม
ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไป น และลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วม
รัฐมนตรีประชาสัมพันธ์กิจกรรมในโครงการนี้นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะเดินหน้าร่วมกันเติมพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยค่ะโอเคค่ะตอนนี้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ลำดับต่อไปนะครับนำทุกท่านนะครับผมเข้าสู่
ลำดับต่อไปค่ะ คุณประพฤติและน้องๆจากสถานพินิจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งสัญญาณแตรไปพร้อมๆกันนะคะเรียบร้อยนะคะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 ค่ะ
และนอกจากการ kick off ในครั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครครับกิจกรรมขุดลอกท่อระบายน้ำทั่วกรุงเทพมหานครภาคใต้จังหวัดสงขลาครับกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำครับ
และที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่จังหวัดปัตตานีค่ะตะโลกกะโปอำเภอยะหริ่งค่ะเป็นการรับมอบพันธุ์กล้าไม้
ทรัพยากรเพื่อแผ่นดินไทยครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เพียงแต่พื้นที่แห่งนี้เท่านั้นครับที่มีแค่120 ต้นนะครับในพื้นที่